เก็บแรงไว้เถอะแล้วก็เอาเตรียมน้ำไปให้ตรงนู้น ซื้อถังไปให้ทำห้องน้ำทำระบบน้ำให้ เตรียมความพร้อมเราไม่ได้ไปลุกลานแต่เราเตรียมรับมือผู้ลุกลานหากวันใดวันหนึ่งแม่งเลอะเทอะมาจะมาบอกว่าเฮ้ยนี่เนียนเป็นของฉันเหมือนกันนะ อิงตามแผนที่อะไร หนึ่งต่อสองแสนโอ้โหถ้าหนึ่งต่อสองแสนมึง ก็ของมึงหมดอะตอนนั้นอะ <laughs> อย่างเงี้ยก็คือมึงพูดแบบนี้มันก็กินเข้ามาหมดอะ ถูกไหมครับ เออมันก็กินเข้ามาหมดเพราะฉะนั้นเราเตรียมความพร้อมเลย นะครับ ไม่สนแล้ว ผมผมหมดความไว้ใจไปนานแล้วครับถ้าไว้ใจเนี่ยทุกคนก็เห็น ว่าตอนนี้สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือการที่เราไว้ใจเขาแล้วเขาทำกับเราแบบไหน แม่งพูดกับเรานี่คือเพื่อนที่พูดกันเหรอ ผมถามทุกคนทุกคนไว้ใจปะล่ะ ตอนนี้ยังไว้ใจไหม
ที่ช่วยกันขนยาง
นี่อ่ะเด็กๆให้ดูเด็กๆหน่อยเอา สยามอ่ะมามาเดี๋ยวพี่กลับให้ อ่ะ เตรียมของเราให้พร้อมทุกคน หากวันใดเกิดเรื่อง เราก็ไม่ต้องเสียใจว่าเฮ้ยวันนั้นเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ นะอันนี้คือยางที่กำลังลงอยู่อันนี้คือกอง มะหึมานะ วันนั้นเราไม่เราจะไม่เสียใจเลย นะกิดกดมุมนี้เข้าไปหน่อยอ่ะสองยาง อาจารย์กินมานู้นมาแพลวแพลวดุนน้อง
ครับหนึ่งสอง
นี่
หนึ่งสอง สามครับหนึ่งสอง สามหนึ่ง โอเคครับ
เออ วันหน้าจะได้ไม่ต้องเสียใจว่าเฮ้ยวันนี้เราแม่งน่าจะทำดีกว่านี้ นะแต่เราทำถึงตรงนี้แล้วมัน เราทำดีที่สุดแล้วอะจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่เสียใจเราไม่ได้ข้างสงครามไม่ได้ยุให้มีสงครามแต่เราเตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมก็ไม่เสียหายนี่ถูกไหมเสียหายไหมทุกคน อ่ะดูกองยาง
อยู่ข้างหลัง
เตรียมให้พร้อมเราเสียหายไหมเสียหายไหม
การฉีดหน่อยด้วยครับ
ไม่เลยไม่เสียหายเลยไม่มีอะไรเสียหายครับ เสียหายตรงไหน ถูกป่ะ เราพร้อมอ่ะ ถ้าถ้าเขาคิดจะเข้ามาก็ต้องคิดให้ดี ถูกป่ะล่ะ เออเราพร้อมอ่ะคุณเข้ามาคุณต้องคิดให้ดี เรามีกำลังบำรุงที่ดี อืม โอ้โห ยางเยอะมาก นะครับยางเยอะมาก ทุกคนกดติดตามไว้มันยังมีอีกหลายอย่างนะครับตอนนี้ เราจัดรองเท้าให้กับตำรวจตระเวนชายแดนอีก ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คู่นะประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าเกือบ แปดหมื่น และนี่คือกองยางเก่า หมดนี่ไม่พอนะครับผมบอกให้ไม่ใช่ทุกคนบอกโอ้ยพี่กันแม่งได้เยอะแล้วนี่หว่าโอ้ยผมได้มาหมื่นกว่าเส้นแล้วครับไม่พอ ตอนนี้มีทั้งที่ผมทำทั้งที่ศรีสะเกษ นะแล้วก็ทำที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับมันไม่พอ ยังต้องการอีกเยอะมาก นะครับหมดนี่ไม่ใช่พอนะขาดอีกเยอะ ขาดอีกเยอะครับ เออทุกคนมาใครอยากช่วยผมก็เอามาให้ที่วัดลาดปลาเค้า นะครับที่กรุงเทพมหานคร หมดเนี่ยเอาไปทำบังเกอร์ฐานด้านบนเนี่ยคำนวณไม่พอ คำนวณแล้วหมดนี่ยังไม่พอนะครับ
ไอ้นี่จะเอาไปไหนหัวหน้ากัน
ข้างบน
เอาไป หัวกะโหลก
อ่า
รถวิ่งขึ้นไปไม่ได้นะครับ
ยังถนนยังไม่เสร็จจ้ะยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เสร็จก่อนถ้าเสร็จแล้วรวดเดียวเลยนะ ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเสร็จขึ้นไม่ได้ไหมพี่
ไอ้
นะสิบล้อขึ้นไม่ได้นะ
ขึ้นไม่ได้ครับ
ได้ไหมหกล้อได้ไหม
หกล้อได้
เออหกล้อได้
เอาเอาทรายขึ้นไปเลยไปกอกอยู่นู่น
เพราะเดี๋ยวทำถนนตอนนี้มันเรียบแล้วเดี๋ยวลงหิน ลงหินได้อย่างนี้น่าจะได้ไหม อย่างนี้ได้นะขึ้นไปรวดเดียวเลย
ถ้ามากอกอยู่นี่มันค่านะหัวหน้ากัน
ถ้ามากอก อ่า
ต้องเอาขึ้นไปกอก
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวถนนใกล้จะเสร็จแล้วแป๊บเดียว เร่งก่อน ถนนกี่วันแตง
ประมาณไม่เกินสองวัน
ไม่เกินสองวันนะถนนเราจะเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เรามีต่อตรงที่ศรีสะเกษแต่เขาขอมาตรงนั้นก็ลำบาก ฐานตชดตรงนั้นก็เละเละมากอยู่ แล้วก็ ไอ้ตรงนั้นมันนะ เดี๋ยวอีกอันนึง แต่ผมไม่บอกตรงไหนนะตรงนี้มีมีในจังหวัดหนึ่งก็แล้วกันเขาติดต่อมาแล้วก็ผมไปดิวเรียบร้อยแล้วผมไปดูหน้างานมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คุยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราทำฐานเฮ้ยไม่ได้ทำฐานนี่ เราทำถนน สำหรับอาวุธลับ สำหรับลำเลียงอาวุธลับของประเทศไทย อ่าแบบลงทีกระจุยอ่ะผมบอกให้ ทำถนนนะมันมันไม่ง่ายนะทุกคนมันใช้เวลาแล้วก็ทรัพยากรหลายอย่าง เยอะใช้ทั้งคนใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งทรัพย์ เยอะมาก เฮ้ยทรายนี่เราซื้อมาเยอะยังวะตอนนี้
เอ่อประมาณสิบสิบกว่าพ่วงแล้วครับ
สิบกว่าพ่วง
ใช่ครับ
โดนไปหลายแสนแล้วใช่ไหมทราย
ใช่ใช่ครับ
ทรายทำบังเกอร์โดนไปหลายแสนแล้วครับตอนนี้ อืม นี่จากชายแดนนะ สิ่งหนึ่งที่ให้ดู สิ่งหนึ่งนะทุกคนจำจำไว้นะสิ่งหนึ่งที่พวกเรามี มากกว่าทุกคนคือเวลาเกิดปัญหาประเทศเรา จะมีความสมัครสมานสามัคคียิ่งกว่าใคร นะจะมีความสามัคคียิ่งกว่าใครเรารวมพลังกันทำได้เยอะมาก มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ไม่ใช่กระทรวงไม่มีงบจากรัฐ แต่ผมเป็นที่ไว้วางใจ จากชาวบ้านและ เอฟ ซี ทุกคน ทุกคนสนับสนุนมาดูดิเราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้อะเราทำอะไรได้เราทำถนนได้นะเว้ยเราทำถนนนะทุกคนเราทำถนน ถนนระยะทางนี่ประมาณกี่โลเจ็ดโลนะ แปดกิโลนะ ถนนระยะทางแปดกิโลนะครับไม่ใช่ ถนนแบบ สั้นๆไม่ใช่นะแปดกิโลเพื่อที่จะลำเลียงของขึ้นไปด้านบนนะ ไม่หมูนะครับไม่หมูแต่เราทำได้ นะ เนี่ยน้องๆมาช่วย มีน้องๆสยามนะครับ มาช่วยดูกองเบลเลอร์เห็นไหม
ไอ้เสียระวังหล่นรถออกไปอย่างนี้
เยอะ
ทำถุงมันเป็นยาก
เดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้นะครับคือจริงๆอ่ะภารกิจด้านล่างเนี่ยมันก็จะมันจะมีสัญญาณอยู่ในโซนบริเวณประมาณตรงนี้นะครับแต่ถ้าเลยออกไปจากตรงนี้เนี่ยสัญญาณมันจะไม่มี นะสัญญาณมันจะไม่มี นะครับ เฮ้ยลืมกระดาษว่ะ เสื้อไปเขียนให้หน่อยดีไหมแอด แอด จอมพลังอ่ะ
คุยกันแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
มีมอบรองเท้าให้กับทางอุทยาน
อุทยานเดี๋ยวให้อุทยานให้เสร็จก่อนดิเดี๋ยวเราให้รองเท้าเขาก่อน
แอดจอมพลัง
เออแอดกันจอมพลังอ่ะ
พี่เบิร์ต
อ่า เขียนกระดาษให้หน่อยปะ
เขียนเขียนเขียนกระดาษใส่กระดาษเอสี่ว่าแอดกันจอมพลัง
อ่า อันนี้คือกองทรายอันนี้กระสอบเนี่ยกระสอบผมก็ได้ เอฟ ซี ผมช่วยมา กระสอบเนี่ยได้มาหมื่นใบปกติเขากระสอบนี่ใบกี่ตังค์ไม่รู้สิบบาทไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ สิบเนี่ยอันเนี้ย ได้มาหมื่นใบถ้าใบละสิบบาทว่ากระสอบงี้
ครับประมาณ
ได้ไหม กระสอบนี้ เอฟ ซี ใบกี่บาทถ้าซื้อเนี่ยข้างนอกใบกี่บาทให้ เอฟ ซี บอกดิ ซื้องี้ข้างนอกใบกี่บาท เอฟ ซี บอกผมหน่อย
ใบก็น่าจะเป็นสิบ
ฮะ
ถูกไหม
ใบหนึ่งกี่บาท
ใบใบเล็กใบเล็ก
สวัสดีจ้า พับกระสอบเหรอ ว้าว
ห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาท
สิบถึงสิบห้าบาทห้าหกบาท
เด็กใหม่ยังไม่ได้ถ่ายรูป
อ้าวยังไม่ถ่ายรูปมาใหม่เหรอมา มามาเลย
เด็ก
เอามาทุกวันเอามาเอากล้องไหนส่ง ส่ง วันนี้มากี่คนนะเนี่ย
หินไม่หิน มามาไม่รู้มากี่คนยังทยอยกันมา
นี่นะครับหนึ่งสองสาม รวมนะครับ
เกี่ยวของเรากับฟันไทยรวมกำลังไหม
หนึ่งสองสาม
อ่า ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้ามาทุกวันเลยเนี่ย อันนี้คือสายที่เราเอาลงมานะครับเพื่อไปใส่บังเกอร์ หมดเยอะทุกคนทำงานบังเกอร์เนี่ยไม่ใช่ใครบอกหมดน้อยหมดเยอะถ้าเป็น เอฟ ซี ช่วยยางนี่หมดเยอะกว่านี้อีก ยางครับกระสอบกระสอบมี เอฟ ซี ผมช่วยพี่แบงค์ต้องบอกพี่แบงค์แชมป์โลก พี่แบงค์จอมพลังของเรานั่นแหละนะก็เป็นทีมจอมพลังของเราพี่แบงค์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของโรงงานกระสอบ นะอยู่ที่สมุทรสาคร พี่แบงค์เนี่ยเขาช่วยกระสอบมาหมื่นใบอะหลายตังค์อยู่นะ แล้วก็มาใช้กันโอ้โหเต็มที่เลยเนี่ย นะทรายก็จะมีชาวบ้านมาขุด
จอมพลังเฉยๆภาษา
กัน
ไออ๋อ ไอ ดี ไลน์ภาษาอังกฤษ
เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ มีไหม เออแอดกันจอมพลังมา
ภาษาอังกฤษ
ใช่
ต้องมีแอดด้วยนะแอดนำหน้า
แอดแล้วก็ G U N J O M P A L A N G อ่า
ถ้าไม่มีแอดนี่ของปลอมนะพี่
อ่า
ต้องมีแอดด้วย
อ้าวแล้วโทรศัพท์พี่ไปไหนวะ เดี๋ยวส่งให้ รถคันนี้ไปทำอะไร
อันนี้จะตักเนี่ยครับ
อ่า มีทุกอย่าง มีทุกอย่างครับโอ้แต่ด้านบนโหดกว่านี้ด้านบนน่ะมันเสียอย่างเดียวคือสัญญาณไม่มีถ้ามีสัญญาณผมจะพาไปดูถนนที่เราทำข้างบนต่อไปอีกเฮ้ยเราไปถึงหัวโค้งตรงนู้นไหมสัญญาณไปถึงไหม
ถึงอยู่นะฮะ
ถึงไหม
เข้าไปนิดนึงอ่ะได้
ได้ไหม
แต่ว่ามัน
ได้ถึงหัวโค้งไหม อ๋อ เดี๋ยวไลน์แอดเดี๋ยวผมจะลืมให้เขียนหน่อยเพราะหลายคนถามว่าอยากจะสนับสนุน อยากจะจัดเสื้อเดี๋ยวผมลงเสื้อให้แล้วตอนนี้มีหมวกมาแล้วด้วย หมวกเป็น limited รุ่นหนึ่ง นะก็จะฝากทุกคนใครอยากจะสนับสนุนอยากจะไปซื้อของบางคนแบบอ่ะอยากเข้ามูลนิธิเลยก็เข้าเลยใครอยากได้ของด้วยนะแล้วก็เผื่อได้เอาตังค์มาช่วยคนด้วยก็เอาว่าไป นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เขียนกระดาษอยู่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศลงยางต่ออันนี้กระสอบแม่แม่ลงกระสอบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวรอ เขาขนยางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้รองเท้าเขาก่อน รองเท้าพี่ไอ้โทรศัพท์พี่อยู่ไหนมั้ย
เฮ้ยเราได้เราได้ใกล้กันจังเลยอ่ะ
<laughs> นี่มีลงอีกเพียบ อีกเพียบ โอ้เราทำจริงจังนะครับไม่มีทำเล่นๆไม่มี เราทำจริงของจริง โอ้ยผมบอกเลย เวลานี้ใครช่วยอะไรได้ต้องช่วยกันแล้วครับ ถ้าไปหวังรอว่าต้องหน้าที่ใครเนี่ยมัน แย่แน่เลยเพราะคนที่เขาจะต้องสู้ต้องรบเขารอไม่ได้นะเวลามาวันไหนเราก็ไม่รู้ถูกป่ะ วันดีคืนดีดูดิ อารมณ์ไหนอยากปิดด่านก็ปิดนะอารมณ์ไหนอยากจะทำอะไรก็ทำ ใช่ไหม เราไม่ต้อง
เราพร้อมแล้ว
รอแล้วเราต้องพร้อมดีกว่าพร้อมเหอะไม่ต้องไปสนใจแล้ว นะ สุดยอดนะพี่ขอบคุณมากนะ ได้เลยได้เลยได้เลย มาเลยยินดีอย่างยิ่ง
หัวหน้าผมเขาต้อง
มาเลยอ่ะคนละฝั่งมาคนละฝั่ง
ยืนยืนกลางเลยว่าให้น้องเขาอยู่นี่
เหรออ้าวมา เดินทางมากี่นาทีพี่
ไล่ไล่ชั่วโมงอย่างนะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
เหรอออกมากี่โมง
เอามา ห้าทุ่มครับ
โอ้โหสี่ห้าทุ่ม
ครับ
ถึงนี่กี่โมงเนี่ย
พรุ่งนี้ตั้งแต่แปดโมง
แปดโมงโอ้ลุยมากเลยขอบคุณมากนะพี่ มา อ่ะมาอันนี้คืออะไรเดี๋ยวให้ดูก่อน พี่มีกี่คนทีมพี่ ตีพี่สิบเอ็ดคน แล้วไซส์ไหนอ่ะ อ๋อแยกมาแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเช็คของก่อน อ่าอย่างนี้ใช้ได้ไหมรองเท้า ฮ่าฮ่า อ่าลองดูก่อนลองดูก่อนอ่าให้ลองดูก่อนอันหนึ่งคู่ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหมพี่
ใช้ได้
หัวนี้แข็งโป๊กนะ คู่ละพันสามแล้วเนี่ย เอาไว้แบบ เดินเตะหินเตะอะไรก็ได้หรือถ้าเจอจะช้อนก็ได้นะ
ครับ
เออจัดไปมารับเลยจะถ่ายรูปรวมกันไม่ต้องพิธีเยอะมาเลย มามามา ซ้ายขวามั่งซ้ายมาซ้ายมา รองเท้าอยู่ไหนเอาวางบนนี้เลยพี่มา เออ จัดไป อ่ะเห็นไหมอ่าโอเค
ครับครับ
ขอบคุณมากตอนแรกนี่ขออะไรนี่ขอผมแบบนี้ นี่ทุกคนตอนแรกขอนี้ผม นี่ขอนันยาง คู่กี่ตังนี่ซื้อมาคู่กี่ตัง
สามร้อย
สามร้อย <laughs> ไหวนี่ตอนแรกบอกขอแค่นี้ก็พอแล้วบอกเฮ้ยโอ้โหทำทั้งที เราต้องงี้เลยอย่างนี้ใช้ดีกว่าไหม เออ
ไม่ต่างกันแล้วครับ
นะสุดยอดสุดยอดสุดยอดรับทราบ โหนี่ลุยนะทะลุข้างกันนะพี่ โดนอะไรนะอันนั้นน่ะ ดูสินี่คืออะไร โดนอะไรเนี่ยทะลุข้างอย่างนี้โดนอะไร ไฟลวก ดับไฟด้วยเหรอ
ก็มี
ดับไฟป่าหน้าแล้งดับไฟป่า
ก็คืนก็ ไฟป่าแล้วก็ไล่ไล่ช้างคืนเลยครับ
เมื่อคืนก็เลยใช้
เมื่อคืนไล่ช้าง
เป็นไล่ช้าง
ภารกิจก็หลายอย่างครับลาดตระเวนแล้วก็ไฟป่าไล่ช้างผลักดันช้างป่าให้ชาวบ้านครับ
เหรอ เหรอ
แล้วก็ไปช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อนก็ต้องเราก็ต้องไปช่วย
แล้วพี่ไปดับไฟยังไงรองเท้าเงี้ย
ไฟมัน
เหยียบเงี้ยเหรอ
ครับ
โคตรลุยไอ้ โอ้โคตรลุยเลยอ่ะ ขาดอะไรบอกนะเผื่ออะไรช่วยได้ช่วยนะพี่ ยินดียินดีขอบคุณมากสู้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  ยอดฝีมือเป็นทุกอย่าง ทำทุกอย่าง
เอาตัวเล็กตัวนี้นะเอาตัวเล็กตัวนี้เลยครับพี่
ฮะ เออใช่
เต็มกระดาษ แอดกันจอม
เอาตัวเต็ม
เออเต็ม อันนี้เรารองเท้าเดี๋ยวเรายังมีอีก นะครับรองเท้าเนี่ยยังมีอีก คือรองเท้าทำไมเราต้องให้เพราะว่าดูแต่ละคนเนี่ยรองเท้ามันโคตรเซอร์เลย เขาลำบากมากอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้แบบมีอุปกรณ์อะไรล้ำยุคล้ำสมัยอะไรแต่ของพวกนี้ถ้าเขามีอ่ะ มันเสริมศักยภาพเขานะมันเสริมศักยภาพเขาเยอะมากเดี๋ยวทีมตรงนี้เดี๋ยวจะมีชุดเกราะด้วย นะตรงนี้เดี๋ยวจะมีชุดเกราะจัดมาให้แต่ถ้าจำไม่ผิดชุดเกราะทีมนี้เนี่ยซื้อก็ ก็เยอะน่าจะเกือบล้านเหมือนกันคือชุดเกราะรอบนึงเราซื้อเป็นล้านน่ะ เราใช้เงินเป็นล้านในการซื้อชุดเกราะครับก็เลยถ้าทุกคนใครอยากสนับสนุนก็บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เลยทุกคนมัน มันขยับมันเป็นเงินน่ะแต่มันเป็นของที่เขาต้องมีไง ถ้าสมมุติเขาจะปะทะขึ้นมา จะให้มาใส่เสื้อยันสีแดงหรือใช้หนังก็เอาไม่อยู่ แต่ถ้าฝั่งนู้นมันเขารู้แล้วว่าเฮ้ยของเรานี่แม่งกันกระสุนเขาได้เนี่ยเขาหวั่นแล้วนะมันต้องหวั่นใจนะเพราะว่า อ่ะคุณกดไม่เข้าเรานักรบหนังเหนียวอ่ะ แต่เราไม่ใช่หนังเหนียวแบบไอ้ยันแดงนะเว้ย ไอ้อย่างนั้นนะมันทะลุเลยอ่ะ เดี๋ยวรอ แป๊บนึงอ่ะกล้องหน้ามา
ภารกิจอื่นกันก็มีที่สนับสนุน
มีโอ้โหเยอะ ทำเหรอถ้าภารกิจที่สนับสนุนตอนนี้เหรอ
เกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับ
อ๋อ
ชายขอบ
โอเค
ชายแดน
มีชุดเกราะให้กับชุดปราบปรามยาเสพติดด้วย
บัตรกันด้วย
นะครับ นะเป็นรบพิเศษนะ ที่ปราบปรามยาเสพติดอยู่ตอนนี้ก็ จัดชุดเกราะไปให้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาจะได้ต่อสู้ได้เขาจะได้แบบ เจอไอ้พวกขบวนการพวกนี้นะเขาจะได้ พร้อมชนมั่นใจ นะครับ มันลดขั้นตอนมันเร็วแล้วก็ของถูก ของผมไม่แพงแล้วก็ มีคุณภาพ รวดเร็ว นะเอายันแดงเอาอยู่ปะล่ะยันแดงเอาไหวไหมทุกคน <laughs> ยันแดงไหม เอาอยู่ที่ไหนล่ะ นะก็ยังมีอีกหลายภารกิจครับก็ตอนนี้ เรามีเสาสัญญาณใช่ไหม มีเยอะทำเยอะมากห้องน้ำเรามีทำห้องน้ำแล้วก็ดูเรื่องอินเทอร์เน็ต ถังน้ำ ใช่ไหมบังเกอร์ปูน นะ มีถนนลำเลียงอีกหลายเส้นที่เราจะทำ นะมีถนนลำเลียงอีก
ชุดปฐมพยาบาล ชุดปฐมพยาบาลแจกยัง
ชุดปฐมพยาบาลอีกอ่า
ชุดละแปดพันอยู่รถ
นะ
อยู่ในคันแดง
ไหนชุดปฐมพยาบาลมีเหรอ มีไหมหยิบมาดูดิ หยิบมาดูตัวดิอ่าเดี๋ยวชุดปฐมพยาบาลที่เราให้ตำรวจตชด อันนี้ อันนี้นะชุดหนึ่งนะ แปดพัน ชุดละแปดพัน ฮัลโหลแปดพันครับผม นะ
เอาเอาจากสูง
อันเนี้ยทางบริษัท ที่เขาจัดทำพวกนี้โดยตรงอ่ะ นะเขาสนับสนุนผมมาเลย นะครับว่าเอาไปช่วยทีเถอะ นี่ ชุดละแปดพันเหมือนในหนังไอ้นี่ไอ้เหมือนเหมือนในเกมอ่ะเห็นไหมตัวฮิวอ่ะตัวฮิวอ่ะ ที่เปิดปฐมพยาบาลอ่ะเหมือนใครเล่นเกมไปเห็นเนี่ย ชุดหนึ่งเนี่ย แปดพัน นี่เขาเหมือนมีส่งให้ทางกองถงกองทัพด้วยนะแต่เขาให้สนับสนุนมาเพื่อเอามาช่วยริมชายแดน นะอยากช่วยนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูอยากดูไหม ทุกคนอยากดูไหม อยากดูไหม แต่ของพวกนี้ดูได้เพราะว่ามันเป็นของที่
เขาบอก
ปฐมพยาบาลนะครับ มันเป็นของปฐมพยาบาลของเรามันเป็นของคลาสสิกอยู่แล้วที่มันต้องมี นะ ดีปฐมพยาบาลนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อน เคลียร์ของในกระเป๋ากันกระเป๋ากระเป๋ามันเยอะแยะไปหมด ฮะ ทุกคนดูเห็นไหมเราทำอ่ะสุดๆนักรบเราแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น นะครับมีถนนลำเลียง เอาง่ายเรามีดิวขนาดว่า เรามีภารกิจขนาดเอางี้แล้วกัน ไม่ใช่ที่นี่นะไม่ใช่ที่นี่นะ ที่แห่งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปทำ ถนนลำเลียงปืนใหญ่ นะครับนะอันนี้ที่เราจะทำ นะครับ สุดไหม เออสุดไหม แต่ไม่ใช่ที่นี่นะไม่ใช่ที่นี่นะบอกไว้ก่อนแล้วก็ไม่บอกเลยว่าที่ไหนนะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำมาแหละ นี่โอเค นะอย่างแรกอันนี้กลางก่อนของที่อยู่ด้านใน อะไรบ้างวะเนี่ยอันนี้ขอโทษนะถ้าเรียกผิดเรียกถูกขอโทษนะ อ่าอันนี้ให้ดูของที่อยู่ด้านใน นะครับเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ย นะเยอะไปหมดเลยนะครับ อ่า
จอปอด
ฮะ
อันนี้จอปอดครับ
อันนี้เหมือนในหนังอะนะ เหมือนไอ้หนัง Mission Impossible ที่แบบกำลังคึกคึกปอดติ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 ดแล้วจึ๊ก ใช่ไหม
ระบายอากาศระบายความดันออกจากปอด
ใช่เหรอมันเขียนว่าอะไรเนี่ยตัวสิบสอง
ตัวเจาะปอดครับ
เข็มเจาะปอดโอ้โหแม่งล้ำล้ำจัด นี่ถ้าตำรวจตชดเนี่ยไม่ได้มีแค่ ไม่ได้แค่สู้รบได้นะทุกคน แต่เนี่ยคือปฐมพยาบาลแบบมืออาชีพนะ ระดับ professional นะ เนี่ยอันนี้คืออ่ะเดี๋ยวไล่ไล่เบอร์หนึ่งก่อน เบอร์หนึ่งคืออะไรวะอ๋อ เฟือกอ่อน อันนี้คือเฟือกอ่อนไว้สำหรับปรับระดับเดี๋ยวนี้ผมจะไปให้ตำรวจตชดนะ เฟือกอ่อนระดับไอใช้ปรับระดับ โทษโทษเฟือกอ่อน ปรับระดับได้อ่าโอเค อันนี้นะครับหนึ่งอันโอเคเดี๋ยวผมใส่นี่แล้วไปเก็บเอานะ รวบรวมเอานะโอเค อันที่สองครับอันที่สองอ่ะเหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยมืด นะเหยียบมาหน่อยอ่ะเหยียบมาหน่อย โอเค อ่ะอันที่สองครับผ้าพันแผลขนาดสิบห้าเซนอยู่ไหนวะอ๋อนี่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  อันนี้นะ อันนี้นะครับเป็นชุดปฐมพยาบาลชุดละ แปดพัน เนี่ย อันนี้คือของแบบของระดับพรีเมียมนะครับแล้วก็ อ่ามันสามารถ ช่วยชีวิตคนคนหนึ่ง นะในสนามรบได้อันนี้ต้องมีของมันต้องมีอ่ะ นะครับสาม ผ้า ปิดแผลห้ามเลือดขนาดหกนิ้วไหนวะ อ๋อนี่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  เฮ้ยโหมัน นี่มันหนังสงครามเลยเนี่ย นี่ เฮ้ยจริงด้วยว่ะ ผ้า ปิดแผลห้ามเลือดหกนิ้ว นี่ ใช้ยังไงวะโอ้ มันพันเลยเว้ย มันพันเลยทุกคนเวลาใช้งานคือแบบพันเลย ดืดดืดดืดโคตรเจ๋งเลยของมันล้ำมากเลยว่ะ แล้วก็ อ่าสี่ สายรัดอ๋อ สายรัดห้ามนี่เห็นไหม อ่านี่สายรัด โอเคสายรัดอ่า โอเคสายรัดอ่ะอันที่ห้า แผ่นปิดแผลบริเวณ บาดแผล ช่องอก ฮะ อ๋อ
อยู่อยู่ข้างใน
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
อันนี้ผ้าห่มผ้าห่ม
นี่บาดแผลช่องอก เวลามีแผลช่องอกคือ โหแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ อ่ะสมมติโดนกดใช่ไหมเออนี่มีรูปเหมือนโดนกดเลยโดนกดเสร็จปุ๊บฉีกปุ๊บแปะปัก เฮ้ยเหมือนในโหแม่งเหมือนในหนังเลยว่ะ อันนี้แม่งเหมือนในหนังเลยอะ
ของแท้
ของแท้เลยอะ เหมือนในหนังเลยอ่ะ อีกอันนึง ท่อเปิดทางเดินหายใจ ทางจมูก
อยู่ข้างบนอ่ะ กันไกล
โอ้โหเฮ้ยมันเยอะมากของเยอะมาก อ่ะเอามามาถือใกล้ๆเขาเห็นหน่อยว่ามันว่ามีชุดคิดอยู่นะอ่ะ นี่นะท่อ โอ้โหมันโคตรพร้อมเลยนะคือแบบสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็คือมีไอ้ชุดเนี้ยมันพร้อมมาก ท่อเปิดทางเดินหายใจทางจมูกอ่ะโอเค นะอันที่เจ็ดพลาสเตอร์ปิดแผลพลาสเตอร์
ข้างหน้า
อยู่นี่อยู่นี่อ่ะโอ้ยกระเป๋าเดียวมีทุกอย่างเลยนะ ใช่ไหมอ่ะพลาสเตอร์ปิดแผล ใช่เหรอวะ นี่มันแอลกอฮอล์ โอ้โหมีทุกอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของเบิร์ดมาแล้วบอกนะส่งสัญญาณนะ อ่านี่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 ใช่ไหม
อันนี้ผ้าห่มครับ
ผ้าห่มฉุกเฉินไหนวะอะไรพลาสเตอร์วะ
เอ่อคัตเตอร์ คัตเตอร์อยู่ข้างหลังก็เปล่าพี่
อันนี้
อยู่ตรงไอ้ที่กรรไกรอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างในนี่ครับ
อ๋อโทษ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 ทุกคนโทษ
นั่น
เราก็ไม่ค่อยคุ้นเคย อ่ามีพลาสเตอร์อ่าในพลาสเตอร์นี่คือหนึ่งชุดนะเยอะมาก นะข้อเก้า ไอ้ข้อแปดใช่ไหม ถุงมือ โอเคมีถุงมือ อันนี้ถุงมือนะแต่นี่เดี๋ยวเราจะเก็บกลับไปให้หมดนะ นี่เป็นของสำหรับชุดปฐมพยาบาลสำหรับนักรบนะที่เราจะให้นะครับอ่าผ้าห่มฉุกเฉินอ่าอันนี้มีผ้าห่มด้วยไอ้ผ้าห่มเหมือนไอ้เนี่ย
หมูป่า
ผ้าห่มฟอยล์
เออเหมือนที่แบบตอนแบบในหนังอะที่แบบหนาวๆอะที่มันดูแบบเป็นเหมือนฟอยๆอะมาคุมฟึบนี่มีนะ นี่สุดยอดเลยโคตรเจ๋งเลย ผ้าห่มฉุกเฉิน อ่ามีแอลกอฮอล์ อ่าปกติแหละผ้าก๊อซ ปกติเข็มเจาะนี่ อันนี้เหมือนในหนังเลยเข็มเจาะปอด เวลาแบบหายใจไม่ออกกดจุ๊บ ถูกป่าวะถูกปอดป่าวะเอออย่างงี้เดี๋ยวมันไม่รู้ถูกผิดไม่รู้ขอโทษโทษขอโทษเราไม่เคยใช้ไงแต่นี่คือเขาให้มานะ
ระหว่าง
ล้ำสมัย ล้ำสมัย กรรไกรปลายมนอ้าวมีกรรไกรด้วย นี่ไว้ตัดพลาสเตอร์ เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ จริง อะไรแท็กแท็กวะ
แท็กก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อโอเค อ่ะ เดี๋ยวไปใส่รวมอันนี้คือชุดคิดหนึ่งชุดชุดละ แปดพัน อันนี้ มีทางบริษัทเขาสนับสนุนมาแล้วเอาไปมอบกับ
ชื่ออะไร
ตำรวจ ตระเวนชายแดน ไอแฟก เหรอ ไอแฟก ป่ะ อ่ะโอเค
เล็กไป
มายังมายังกระดาษ
กระดาษ
แอดแอด
แอดแอดเขียนด้วย
พี่กันครับมีมีคนมาบริจาคเอ็มร้อย
ให้ใคร
ให้ให้ให้กับทางพี่กันครับ
พี่ครับ
ให้พี่
ใช่ครับ
พี่
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยเอ็มร้อยห้าลังครับพี่
อ๋อช่วยห้าลัง
ครับผม
ขอบคุณมากโอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ
พอดี ผ่านมาได้ข่าวว่ามาก็เลย
อ๋อได้ข่าวว่ามาก็เลยมาโอเคครับ โอเค ครับครับ จ้าจ้าโทษโทษพี่ยกนี้ได้ไหมเดี๋ยวมันบินมันติดแบนติดแบนนู่น เอามานี่มานี่มานี่เดี๋ยวมันบิน อ่ะโอเค จ้า มากล้องไหน นี่นะ พี่มาอยู่นี่พี่มาอยู่นี่ พี่มาอยู่นี่
อยู่ไปยืนดู
มา
เอาถ่ายวิดีโออันนี้สแนปนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แล้วเอากล้องผมกล้อง หนึ่งสองสามหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
เอามาให้ผมเลยเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ไว้ไหนดีไว้ไว้ตรงไหนดีครับ
จ้า ส่ง นู่นเลยกระต๊อบนู่นเลย นู่นเลยพี่ เห็นไหมอยู่ตรงนี้มี น่ารักเอามาให้ นะครับ เล่นกระดาษหน่อยนะ น่ะนี่ดู ชาวบ้าน เออเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนอีกไง อ่าดูนี่ชาวบ้านช่วยกัน ก่อทรายช่วยกันตักทรายเห็นไหม น่ารักมาก นะ อ่าทุกคนกดติดตามไว้นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปสุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย มา
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ พี่เอ็มร้อยจัดเลยนะเอามาให้เซิงเซิงเลย ได้ยัง
ย้ำอยู่ไม่มีไม่มี
ไม่มีปากกาเมจิก อ๋อ กำลังเขียนอยู่ อ่าเดี๋ยวให้แอด ระบายไม่ต้องเน้นมากก็ได้ลูกเน้นเร็ว โอ้ เน้นเร็วเน้นเร็ว
เรียกว่าน้ำไม่นาน
ฮะ เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบน นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนอีก นะเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนอีกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูถนนตอนนี้ทำถนนลำเลียงอยู่นะครับใช้เวลาประมาณสองวันจะเสร็จแต่ตอนแรกเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เหลือประมาณสิบกว่านาทีเอง เดี๋ยวพี่ทำถนนลำเลียงอีกหลายเส้น
สวย
นะอีกหลายเส้น
นี่ทีมศิลปะ
เน้นเน้นข้างหน้าไปเลยก็ได้ลูกช่วยเน้นข้างหน้าเลย ไม่เป็นไรเห็นอยู่ เออ เน้นเร็วเน้นเร็ว เดี๋ยวฝากทุกคนใครที่ อยากจะ สนับสนุนนะครับอยากจะสนับสนุนแต่อยากได้ของด้วยอยากซื้ออยากได้เสื้อนะครับเป็นเสื้อกันจอมพลังนะอยากได้หมวกนะเป็นหมวกกันจอมพลังเป็นหมวกแบบอันนี้อันนี้ให้ดูต้นแบบให้ดูก่อนใครดูเลยเนี่ย ดูไหมอยากดูไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนก่อนทุกคนจะดู เอฟ ซี ตัวจริงของผมใครที่เข้ามาแล้วกดหัวใจรายงานตัวนะครับเดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวผมจะย้อนไปดูนะว่ามี เอฟ ซี ตัวจริงคนไหนของผมเข้ามาดูแล้วบ้าง นะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า ไหนหมวกอยู่ไหนวะ เออ อ่ะ อันนี้ มันไม่มีแบบเห็นชัดๆเลยอ่ะ มันเป็นหมวกสะพายว่ะยังไม่เห็นชัดเลย ยังเห็นไม่ชัดเลยเดี๋ยวหาหารูปชัดได้เอามาอ่ะทุกคน มา อ่ะแล้วมันกลับด้านอย่างนี้ทำไงวะเนี่ย อ๋อกลับกล้องอ่ะกลับกล้อง โอเค มา อ่ะทุกทางทุกวิธีอ่ะใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับนะกันจอมพลังนะอยากสนับสนุนไอ้เอาตังไปช่วยสังคมนะก็บางคนบอกว่าสนับสนุนมาที่มูลที่แล้วบางคนบอกอยากได้ของด้วยก็สามารถ